วันนี้ขายปกตินะครับเจ๊เล็ก ไม่ได้แจกนะ
จ้า เนี่
เห็นคนเยอะจังเลย
ยชอบแซวเรื่องแจก อยากแจกบอกให้แล้วเป็นคนไม่เล่นหวยมันจะไปแจกยังไง
<laughs>
ยอดมะพร้าวน่าทาน ค่ะ
สวัสดีครับ Dummy_Channel ครับผม คลิปนี้ครับอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ
พอดีทั้งคู่
อยู่ที่ริมอ่าวประจวบนะครับ ใกล้สะพานสราญวิถีนะครับผม เจ๊เล็กสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้4ครกนะครับ โอ้ยสีสันสวยมาก นะครับลูกค้าเต็ม บินเต็มหลังตู้เลยนะครับ
อันนี้ผลไม้กุ้งสุกกุ้งสด70ค่ะ อันนี้ข้าวโพดหอยแครง อ๋อ เด็กๆสั่งอะไรกันไปยังลูก อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมคะลูก
โอ้เจ๊เล็กตากแดดพอดีเลยอ่ะ
จ้าแต่ก่อนข่าวจั๊วนะคะมาโดนแดดประจวบ
<laughs> โดนแดดประจวบนะครับ
เลยดำ
เมื่อก่อนผมก็ขาวเหมือนเจ๊เล็กนะ ว้าว มีกุ้งสุกกุ้งสดด้วยนะครับ
จ้ะ70 บาท
ผลไม้รวม
น้อยนาดูแลนิดนะลูก140 บาท ผลไม้กุ้งตกกุ้งสด ได้ ขอบพระคุณค่ะน้องรวยๆอยู่ไหนเอ่ยมาเลยลูก
รวยๆ <laughs> ชื่อลูกค้า
มีแยกน้ำที่เดียวอีก3อย่างใส่ถ้วยเหรอลูก ใส่ถุงแต่ว่ายำเลย โอเคเผ็ดยังไงคะลูก พอดีพอดีหรือแซ่บๆหรือน้อยพอดี140
หอยนางรมแบบเผ็ดน้อยก็ได้
นางรมเผ็ดน้อยอย่างอื่นเผ็ดพอดีโอเค ปูม้าน่าทาน เห็นไหม4ครกเนี่ยลงได้หมดเลย ไข่แมงดา สักครู่นะคะ
แม่กลับมาแล้วนะ
โชคดีลูกโชคดี
อืม
บ๊ายบาย
สั่งอะไรไปมั่ง
ไข่แมงดาครึ่งตัว
เจ๊เล็กมีลมป่ะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมกางให้ มือผมว่างข้างนึง
พี่ดัมมี่ หนูเนี่ย หนูมันทนแดดทนฝน หนูเนี่ยอาบแดดมาแล้วค่ะตัวดำปี่ยังไม่กลัว
เอาเดินมาแล้ว
เฉยๆจ้า
ลองพื้นมาแล้วใช่ป่ะ
แดดทำอะไรหนูไม่ได้หรอกเพื่อเงินเพื่อลูกค้าเนี่ยเอ้ย
อืม
เพราะหนูว่าคนแข็งแรงไม่ป่วยง่าย พิเศษ ไหนอะลูกสวัสดีค่ะโอเคโอเค
ตัวเองไม่ห่วงร้อนเลย
ค่ะคุณอาสักครู่เดียวนะคะ
ราคาเต็มหน้าร้านแล้ว
อันนี้ของเรา
โอ้วันนี้มียอดมะพร้าวด้วย
จ้ะ ยอดมะพร้าว นาบินคุณอาไว้เลยคุณอาจองไว้แล้วลูก บินคุณอาโอเค อุ๊ย หั่นใส่ผิดนะ โคตรม่วงตอมะพร้าวออก
อันนี้ก็สะพานสลานวิถีนะครับผม
เพราะมันต้องเรียงครกมันจะไม่หลง กุ้ง ปูม้าสุกปั๊บ นางลมแพ จ๋า
ยังนั่งแกะ แกะที2 โลอ่ะ
เรื่องยิ้มไม่ต้องห่วงอ่ะเจ๊เล็ก
2 โลนี่ได้นิดเดียวเองนะ
นี่อันนางลมน้อย
ใน4ครกเลยนะครับเนี่ย ถ่ายมุมสูงนะครับ ตอนเจ๊เล็กปรุงนะครับ อย่าเพิ่งชวนเจ๊เล็กคุยนะครับ กำลังใช้สมาธินะครับ
เตรียมรับของพี่นะช้อนเตรียม3คู่ อันนี้ยำปูม้าสุกแยกน้ำ
ครับ เตรียมใส่เลยนะ
คู่อะไรลูก อันนี้3ถ้วย
ไม่ใส่
นาไหนไปไหนแล้ว เอาเสาหลบไปนะไปข้างหน้าลูก ว่างๆเดี๋ยวเราเช็ดเสาให้สะอาดอันนี้โรยหอมเจียว ไม้หนาพี่ตุ๋ยรวย นะชอบใจชื่อลูกค้า <laughs> อันนี้ไข่แมงดาครึ่งตัว180ไปลูกหาน้องเลย โน้ตโรยหอมเจียวที่มือ ใช่ค่ะลูก นี่ใส่ถุงรู้เรื่อง
ฟังเสียงตอนขูดครก
อ๋อ จ้ะ ยอดมะพร้าวน่าทานวันนี้ ค่ะจะถามอะไรคะ
ครับเวลาคนดูเขาได้ feel ไงเนี่ยเสียงขูดครกอ่ะ
ค่ะ โดนสามีบ่น
เราไม้จ่อไว้ที่ครก
ไป น้องนะลูกนะ โอ้ยคิดง่ายลูก7 3 21จ้าแมงดา180 390ค่ะลูก หาน้อยหนากันเองนะคะ นับแป้งจ่ายเงินแล้วมาเอา6 โมงเย็นอันเนี้ย ที่ส้มตำหอยแครง ของพี่เหรอคะ
จ้า
ได้จ้ะ
ขายไปดีเนาะ
ส้มตำหอยแครง
วันนี้ขายปกตินะครับเจ๊เล็ก ไม่ได้แจกนะ
จ้า เฮ้
เห็นคนเยอะจังเลย
ชอบแซวเรื่องแจก อยากแจกบอกให้แล้วเป็นคนไม่เล่นหวยมันจะไปแจกยังไง
เออ
เจ๊เล็กทำของหนูแล้วบอก
ได้จ้า
ถ่ายตอนเจ๊เล็กทำ
ได้
เดี๋ยวให้ดูวิวด้าน หน้าครับ ดู
แต่ต้อง
นี่ลูกค้าหมดเลยนะครับผม
ก่อนที่เราจะแจกใครเราต้องบอกก่อนนะคะ ตอนนี้มีหนี้อยู่3 ล้านเก็บไปแป๊บ พี่ตำหอยแครง1ตำปูปลาร้า1นะคะ จ้าเผ็ดพอดีทั้งคู่ไม่เอ่ย ได้ คุณอาไปไหนเนี่ยลูกน้อยหน่าบินคุณอาอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ไหน
ขอเลยคุณอาพูดมาเลย
ยำปูม้าพิเศษ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ถุงลูก
ใส่ถุง
อ่าฮะ สักครู่นะคะ
แดดไม่ค่อยร้อนเลยนะ
ใส่แล้ว เพิ่มปูปลาร้า35จ้ะ
อาถามค่ะ
สั่งไว้เอาตอน6 โมงได้ไหม
ได้สิจ้าให้ทำแยกน้ำไว้ก็ได้
เอากลับบ้าน
ยำปูม้า ครู่นะคะ
ยำใส่เหมือนกันเลยครับ
ของหนูครกตรงไหนบอกด้วยนะ
ได้จ้ะได้
เอาใกล้ๆตรงนี้แล้วกันเจ๊เล็ก
ได้จ้ะ ถ่ายไปดูเองใช่ไหมคะ
ยั่วคนอื่นเนาะ
โอเค
อยู่รถไฟครับผม
ปูม้าหอยแครงกุ้งสุกเหรอคะ
อยู่รถไฟครับ
ใช่ไหมคะตำปลาร้าปูม้าหอยแครงกุ้งสุก
ค่ะ
รถไฟไม่ใช่ครับ
แล้วก็ข้าวโพดมะม่วง ปูม้า
อ๋ออีกทีโอเคงั้นเดี๋ยวทำแยกน้ำ
ทำใกล้ๆหนูแล้วกัน
จ้าจ้า
บ่อย
หนูอะนะต้องคนร่างกายแข็งแรงที่มาตากแดดอย่างนี้ได้ ตำให้เขาอีกครก
หนูว่าแต่เจ๊เล็กมันหนูไปแห่งานบวชแม่อกหนูมายังไง
จ้า
เอามันไว้ก่อน
จ้า เอามันใช่ไหม
เอามันไว้ก่อน
ได้จ้ะขอร้องแป๊บเดียวปรุงอยู่ขอแป๊บเดียวนะขอร้องเลย เดี๋ยวแป๊บ ถ้าที่หนามีเอาไปเลยลูกถ้าที่หนามีนะลูก มี ตำปูปลาร้า เดี๋ยวนะคะ กระเด็น <laughs> อุ้ยโทษนะพี่ดามี
อันนี้เป็นหอยแครงครับ ส้มตำหอยแครง
จ้า
ฟังเสียง
จ้า เรียบร้อยใส่ถุงนะคะ
เสียงขูดครกเนี่ย ในฟิลจริงเลย
โรยกุ้งแห้งกระถั่วได้ไหมจ๊ะ ไม่ต้อง ไหนคุณอา ได้สิจ๊ะมีเสือให้นางด้วย
ซึ่งตัวเขาเรียกว่ามา
จ้ะ
แดง
ยำปูม้า101คุณอาเนี่ยนะจะขึ้นเหนือลงใต้จะมาแวะที่ร้านทุกครั้ง แป๊บนะคะ พี่ขอบคุณมากนะคะ นาคุณอา100ลูก ป้ายมาของพี่ ส้มตำปลาร้า ยำปูม้าโพดม่วงนะคะ ทั้งคู่เผ็ดยังไงคะ
เผ็ดกลางค่ะ
จ้า เนี่ยตั้งสูงๆมันก็สวยดีนะพี่ดัมมี่เนาะ
ครับ
หนูว่าเอื้อมถึงด้วย
<laughs> สีสด
พี่ดัมมี่จะทานอะไรก็บอกหนูนะ
สวยนะ ครับผม
เกลือเปรี้ยว ปูม้าแกงกุ้งสด ม้าสดเหรอคะ
ค่ะ
โอเค
แต่กุ้งสุกนะคะ
จ้ะ โทษนะคะ
จ้า
คุณลุงที่ไหนมาคะพี่ดัมมี่ข้างหลัง
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ไม่มีคนเยอะจังเลยเนี่ย
เอาพี่โจมาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแถวนี้แหละ
เผ็ดแบบขอ
ผมมาจากพัทยาเลยนะโอ้โห
กลางๆก็พอ
ใช่
ขับรถมาจากพัทยานะครับพี่โจ
เผ็ดเยอะไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่ออีก
แดดร้อนเลย
จ้ะ
เปรี้ยงเลยครับ
นาของพี่ 180บาทลูก
เสือผมใหม่แล้ว บรรยากาศดีนะครับลมตลอด
ไปไหนหลายวันไม่เห็นได้ขาย ฮะ ไปขายที่ไหน
เมื่อวานขายอยู่ ก็ขายตามนัดเนี่ยครับแต่เต่าผมอยู่หนองเสือผมจะไม่ได้มาตรงนี้ เพราะว่าเต่า
เดี๋ยวจะบินต่อไปแล้วนะคะ
ขายครับ 152
อันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปไหนคะพี่
หนูอะคะพรุ่งนี้นอนประจวบพรุ่งนี้ไปสุราษฎร์
จ้า
เดี๋ยวขากลับ
เดี๋ยว พอขากลับก็แวะอีกละมั้ง
ก็แวะทุกรอบ
แหมน่ารักจริงโรยกุ้งแห้งกับถั่วค่ะ
ได้ค่ะ
จ้า
เป็นธรรมเนียมไปแล้ว
จ้า
พี่โจนะครับ
คือถ้าไม่แวะไม่ใช่
ร้อนครับแดดร้อนมาก
ถ้าไม่แวะมันไม่ได้อะมันติดใจ
ขอบคุณค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ไป ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะเจ๊เล็ก
โชคดีเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
มาใส่ประกอบไปถุงหนึ่ง พี่วัน โอเค พี่วันใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ใส่ถุงหนึ่งสองสามสี่
ก็เป็นบรรยากาศร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับริมอ่าวประจวบ
แล้วเดี๋ยวคุณป้า
ใกล้สะพานสลานวิถีนะครับผม
ดีค่ะ
นี่ครับสะพานจะอยู่ตรงประมาณนี้นะร้านเจ๊เล็กจะอยู่ตรงนี้ ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy Channel นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ